สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมมอเตอร์มหาสารคามนะครับ วันนี้ลงหินคลุกหนึ่งพ่วงนะครับ หนึ่งพ่วงที่ร้าน ชาบู ปาวานใจดีสาขามหาสารคามนะครับ ก็ ขอบพระคุณ เฮียบอมมากๆเลยนะครับใช้บริการกัน ด้วยดีเสมอมาเลยนะครับขอบคุณหลายๆครับ นะครับวันนี้ มาเปิดสาขาที่มหาสารคามต้องบอกว่าผมมากินแล้วอร่อยมากครับนะครับ เทื่อแรกไปกินอยู่สาขาขอนแก่นครับหลังมข คนเยอะมากนะครับวันนี้มาที่ ไม่ใช่ เพิ่งมากินอาทิตย์ที่แล้วนะครับอร่อยมากเลยนะครับที่มหาสารคามตรงข้ามกับต้มไก่บ้านทุ่งนาเรานะครับอยู่เยื้องๆม.ราชภัฏมหาสารคามครับวันนี้ ก็ ขอบคุณเฮียบอมมากๆครับผมที่ ให้เกียรตินะครับใช้บริการ ของเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้ดีตลอดมาเลยนะครับวันนี้ก็เอา หินคลุกหนึ่งพ่วงนะครับมาลงข้างหลังร้านแล้วก็ถนน เพิ่มอีกนะครับก็ ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณหลายๆครับเนี่ยครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ <coughs> อยากได้ หินคลุกหิน สามซีหรือว่าหินลูกลังนะครับหินกรวด ทรายชีทรายมูลนะครับที่ ใกล้ๆนะครับแถวมหาสารคามหรือว่า ขอนแก่นร้อยเอ็ดนะครับติดต่อสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์083ครับ4544565ครับผมเป็นมอเตอร์มหาสารคาม ยินดีให้บริการนะครับกับ ทุกท่านเลยด้วยราคา ที่เป็นกันเองนะครับผม สวยครับหินคลุกนี่สวยเลย <coughs> หินคลุกจากชุมแพนะครับ เอามาใส่หลังร้านน้ำท่วม ครั้งแรก เอา หินลูกลังมาลงก่อนนะครับเอาลูกลังมาลงแล้วก็ เอาหินคลุกมา สี่พ่วง อันนี้พ่วงที่5นะครับ ต้องขอบพระคุณเฮียอย่างสูงครับ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับท่านใดที่ อยากได้หิน ดินทรายนะครับมีทุกอย่างนะครับพร้อมด้วย รถนะครับบรรทุก เก่านอก จากประเทศญี่ปุ่น นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยทุก ชนิดเลยนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผมในมอเตอร์มหาสารคาม พร้อมรับใช้ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ครับลากันไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ